หากจะให้กล่าวถึงเลข สิบสาม ที่เป็นเลขอาถรรพ์ที่แทบไม่มีใครไม่รู้จัก โดยเฉพาะผู้คนในดินแดนแถบตะวันตก ที่มีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เลข สิบสาม จนถึงขั้นหวาดกลัวเลข สิบสาม กันเลยทีเดียว ความเชื่อและความกลัวของเลข สิบสาม มีอิทธิพล มีที่มาที่ไปอย่างไร นักเดินเรือจะไม่ออกเรือในวันที่ สิบสาม ห้องพักของโรงแรมบางประเทศ บางโรงแรมก็จะไม่มีห้องพักหมายเลข สิบสาม ส่วนสายการบินแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น ไม่มีที่นั่งหมายเลข สิบสาม ที่ประเทศตุรกีจะตัดเลข สิบสาม ออกจากระบบตัวเลข ลิฟต์บางประเทศ บางองค์กรก็จะไม่มีชั้นที่ สิบสาม หรือโรงพยาบาลในเมืองไทยเองก็ยังไม่มีเลข สิบสาม เลยค่ะ อาคารหลายแห่งทั่วโลกจะไม่มีชั้นที่ สิบสาม ผู้คนบางคนไม่ยอมทำกิจกรรมบางอย่าง บางประเภทในวันที่ สิบสาม ผู้คนบางคนจะไม่ยอมออกจากบ้านหรือเดินทางในวันที่ สิบสาม โรงแรมและสำนักงานจำนวนมากที่มีจำนวนชั้นมากกว่า สิบสอง ชั้นขึ้นไป จะข้ามหมายเลขชั้นที่ สิบสาม โดยใช้ชื่ออื่นแทน ได้แก่อาคาร เอ็ม บี เค Tower ของประเทศไทย เป็นอาคารสำนักงานซึ่งมีความสูง ยี่สิบ ชั้น และในชั้นที่ สิบสาม ได้ใช้ชื่อชั้นว่า สิบสอง เอ แทน อาคารสูง ยี่สิบเก้า ชั้น ของโรงแรมประทุมวันพรินเซส ใช้หมายเลขชั้นที่ สิบสอง และข้ามไปใช้หมายเลขชั้นที่ สิบสี่ แทนหมายเลข สิบสาม เลย ทำไมเลข สิบสาม จึงมีความอาถรรพ์ ที่มาของความเชื่อเรื่องเลข สิบสาม มีอาถรรพ์เป็นวันที่มีแต่ความโชคร้าย เริ่มจากประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกัน และต่อต่อมาก็ลามไปถึงประเทศอื่นๆ ที่มาของความเชื่อมีหลายตำนานค่ะ ตำนานหนึ่งเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ที่ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์ไบเบิลว่าก่อนวันที่พระเยซูจะถูกจับตรึงไว้กับไม้กางเขนในวันรุ่งขึ้น พระองค์นั่งกินอาหารอยู่กับสาวก สิบสอง คน ซึ่งถ้ารวมพระองค์ด้วยก็เป็น สิบสาม คน อาหารมื้อนั้นถือเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของพระศาสดาของศาสนาคริสต์ และผู้คนได้เรียกอาหารมื้อนั้นของพระเยซูว่า The Last Supper เพราะสาวกหนึ่งใน สิบสอง คนของพระองค์ได้ทรยศต่อพระองค์ ได้แอบลุกไปบอกข่าวกับเจ้าหน้าที่ การทรยศของสาวกทำให้ในวันรุ่งขึ้นพระเยซูถูกจับตัวได้ และถูกนำตัวไปตรึงไว้กับไม้กางเขน เหตุการณ์ในพระคัมภีร์บ่งบอกถึงความโชคร้ายของพระเยซู ที่ต้องถูกนำตัวไปทรมานด้วยการตรึงพระองค์ไว้กับไม้กางเขน อันนี้ถือเป็นลางไม่ดี และเป็นความเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้น เลข สิบสาม จึงถือเป็นเลขที่ผู้คนในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร และเป็นผู้นับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่ เห็นว่าเป็นจำนวนเลขที่นำแต่ความโชคร้ายมาให้ ดังนั้นความเชื่อเรื่องการนั่งร่วมโต๊ะ สิบสาม คน เพื่อกินอาหารร่วมกันยังขยายผลเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบัน โดยผู้คนบางดินแดนที่มีความเชื่อว่าอาถรรพ์ของเลข สิบสาม จะทำให้ใครก็ตามที่นั่งกินอาหารพร้อมกัน สิบสาม คน แล้วเมื่อมีคนใดคนหนึ่งที่ลุกออกจากโต๊ะเป็นคนแรก คนคนนั้นจะต้องตาย ความเชื่อเรื่องการลุกจากโต๊ะเป็นคนแรกและจะต้องตายนี้ได้อิทธิพลสืบเนื่องมาจากพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงพระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูนั่นเอง เพียงแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเหตุการณ์ในพระคัมภีร์สาวกที่ลุกจากโต๊ะเป็นคนแรก เป็นผู้ทรยศ และเป็นผู้ที่นำโชคร้ายมาให้กับพระเยซู แต่ในปัจจุบันใครที่ลุกจากโต๊ะเป็นคนแรก กลับเป็นคนที่โชคร้ายเสียเอง ในตำนานนี้เป็นตำนานเก่าแก่มากของอังกฤษที่ได้มีการบันทึกไว้เมื่อศตวรรษที่ สิบแปด และอีกตำนานหนึ่งที่เป็นความเชื่อว่าเลข สิบสาม นั้นเป็นเลขอาถรรพ์ เกิดจากตำนานและความเชื่อของชาวนอร์สที่อยู่ในดินแดนแถบสแกนดิเนเวีย ตำนานนี้ถูกเรียกว่า นอร์สมิน ซึ่งเป็นตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้านอร์ส อาศัยอยู่ในดินแดนสแกนดิเนเวียตำนานนี้ถูกเรียกว่านอร์สมิน เป็นตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าของชาวนอร์ส ในตำนานนั้นมีเทพ สิบสอง องค์ ได้จัดงานเลี้ยงในห้องโถงของเทพแห่งมหาสมุทรที่ชื่อว่าเจกี แต่มีเทพองค์หนึ่งที่ไม่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยง เทพองค์นั้นก็คือเทพแห่งไฟ หรือชื่อว่าโลกี เทพโลกีนั้นได้พังประตูรั้วที่พักของเทพแห่งมหาสมุทรเพื่อเข้าไปร่วมงานเลี้ยง เทพแห่งความมืดมิดซึ่งตาบอดที่ชื่อว่าเทพฮอตโยนกิ่งพืชกาฝากใส่เทพแห่งความสุขและความยินดีชื่อว่าเทพบาลเดอร์ จึงทำให้เทพบาลเดอร์ซึ่งเป็นเทพแห่งความสุขและความยินดีได้ตายลง และการสิ้นลมหายใจของเทพบาลเดอร์ ส่งผลที่ทำให้โลกต้องอยู่ในความมืดมิดและความเศร้าสลด นอกจากอาถรรพ์เลข สิบสาม แล้ว ยังมีอาถรรพ์วันศุกร์ที่มาเกี่ยวเนื่องด้วย ที่มาของอาถรรพ์ในวันสัปดาห์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้น เพิ่มขึ้นจากเดิมก็คือวันศุกร์ วันศุกร์เป็นวันที่พระเยซูนั้นถูกจับตรึงไว้กับไม้กางเขน หลังจากที่มีศิษย์ของพระเยซูทรยศและไปแจ้งจากทางการ ทำให้การร่วมกินอาหารมื้อสุดท้ายกับพระองค์ เป็นความเชื่อเรื่องเลข สิบสาม แล้ว ชาวตะวันตกใช้วันศุกร์เป็นวันประหารนักโทษ จึงถือว่าเป็นวันอัปมงคลเหมือนกับความเชื่อของสังคมไทย ที่เชื่อว่าวันพุธเป็นวันไม่เป็นมงคล จึงไม่ตัดผมในวันพุธ เพราะคนไทยนั้นถือว่าศีรษะเป็นของสูง บางคนจึงไม่สระผมในวันพุธด้วย ความเชื่อของชาวตะวันตกเองก็มีข้อห้าม ไม่ให้ตัดเล็บในวันศุกร์เช่นกัน เพราะแม่มดจะมาเอาเล็บไปเสกให้เจ้าของเล็บกลายเป็นแม่มดไปด้วย ฝรั่งนั้นถือว่าวันศุกร์เป็นวัน Tip Lord Day เรียกว่าวันปีศาจ ชาวประมงนั้นจะเชื่อถือเรื่องวัน Shiplord Day มาก ดังนั้นในวันศุกร์ชาวประมงจะไม่ออกทะเลเลย ความเชื่อเรื่องวันศุกร์นั้นยังเป็นอีกตำนานหนึ่งก็คือ เป็นวันที่อีฟและอาดัมซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรกของโลกที่พระเจ้าสร้างขึ้น ในครั้งที่พระเจ้าสร้างโลกและสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลก อีฟและอาดัมได้แอบกินผลไม้ต้องห้ามในสวนอีเดน ซึ่งพระเจ้าได้สั่งห้ามไว้ และทั้งสองแอบกินผลไม้ต้องห้ามในวันศุกร์เมื่อพระเจ้ารู้ พระเจ้าก็ได้ลงโทษอีฟและอาดัมให้ลงมาชดใช้โทษในโลกมนุษย์ในวันศุกร์เช่นเดียวกัน วันศุกร์ที่ สิบสาม จึงเป็นวันที่ฝรั่งถือว่าเป็นวันไม่ดี และวันที่ สิบสาม ก็มีความเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นั้น จึงถือว่าเป็นวันที่น่าสะพรึงกลัวกว่าวันอาถรรพ์อื่นๆรวมกัน เมื่อวันที่อาถรรพ์สองวันนี้มารวมกันจะเกิดอะไรขึ้น ฝรั่งนั้นกลัววันศุกร์ที่ สิบสาม กันนักกันหนา ความกลัวศุกร์ สิบสาม ถึงขั้นทำให้คนป่วยด้วยโรคกลัวศุกร์ สิบสาม กันเลยทีเดียว โรคกลัววันศุกร์ที่ สิบสาม มีชื่อเรียกยากและทั้งยาวว่า Paraskevidekatriaphobia และจากการเก็บข้อมูลของจิตแพทย์ พบว่าคนอเมริกัน ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ทันสมัยของฝ่ายตะวันตก ยังมีคนเป็นโรคกลัววันศุกร์ที่ สิบสาม มากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อย เมื่อมีคนเป็นล้านกลัวอาถรรพ์ศุกร์ที่ สิบสาม จนป่วยทางจิต โดยที่ไม่ได้นับถึงคนที่หวาดผวาอาถรรพ์ที่ไม่ได้ป่วยทางจิตด้วยนะคะสำหรับศุกร์ที่ สิบสาม นั้นมีอาถรรพ์จริงหรือไม่ ไม่สามารถทราบได้ ทราบแต่ว่ามีการสร้างความเสียหายที่เป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นบนโลกอย่างเช่น ศูนย์จัดการความเครียดและบำบัดอาการกลัวของเมืองแอชวิลล์ รัฐแคโรไลนาในประเทศอเมริกา ได้ทำการสำรวจและเก็บสถิติได้ว่า ในทุกวันศุกร์ที่ สิบสาม ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจคิดเป็นเงินมูลค่าถึงประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีเหตุที่ผู้คนบางคนไม่ยอมออกมาทำมาหากิน ไปทำงาน ไปจับจ่ายอุปโภคและบริโภคนอกบ้าน ผลการวิจัยของ British Medical Journal ที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่ชื่อว่า Is Friday the thirteenth Bad for Your Health หรือแปลเป็นไทยว่า วันศุกร์ที่ สิบสาม นั้นเลวร้ายต่อสุขภาพจริงหรือ รายงานผลการวิจัย ซึ่งศึกษาความเชื่อมโยงกันระหว่างความเชื่อเรื่องศุกร์ สิบสาม กับพฤติกรรมและสุขภาพโดยงานวิจัยนี้ได้ทำการเปรียบเทียบระหว่างศุกร์ที่ หก กับศุกร์ที่ สิบสาม ว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันศุกร์ที่ สิบสาม เกิดขึ้นมากกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ หก และตัวเลขผู้ที่ประสบอุบัติเหตุในวันศุกร์ที่ หก หรือวันศุกร์ที่ สิบสาม มักจะเกิดขึ้นมากกว่าวันอื่นๆถึง ห้าสิบ สองเปอร์เซ็นต์ มุมมองในแง่ศาสนา ตำนานความเชื่อเลข สิบสาม ที่มาจากความเชื่อเรื่องความโชคร้ายที่พระเยซูได้รับการนั่งเสวยพระกายหารกับสาวกรวม สิบสาม คน และพระเยซูต้องประสบเคราะห์กรรม ถูกนำตัวไปตรึงกับไม้กางเขนในวันศุกร์ เมื่อสองวันมารวมกัน ความเลวร้าย ความโชคร้าย เหตุไม่ดีต่างๆ จึงจะทวีคูณ ดังนั้นผู้ที่นับถือนิกายคาทอลิก จึงเห็นว่าวันศุกร์ที่ สิบสาม เป็นวันไม่ดี เป็นฤกษ์ยามที่จะไม่ทำกิจกรรมที่เป็นมงคลในวันนี้ มีผู้คนพยายามแก้เคล็ดโดยการตั้งชื่อศุกร์ สิบสาม ว่า Lucky Number แปลว่าเลขนำโชค แต่ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำให้ผู้คนมองภาพลักษณ์ของวันศุกร์และเลข สิบสาม ดีขึ้นไปกว่าเดิมได้ นอกจากนี้เลข สิบสาม ยังมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับลางไม่ดี ความโชคร้าย เนื่องจากเป็นวันไม่ปกติ มีความพิเศษเนื่องจากในปฏิทินจันทรคติ สุริยคติของบางปี ต้องมีเดือน สิบสาม เดือนในขณะที่ปฏิทินเกรโกเรียนและปฏิทินของศาสนาอิสลามจะมีแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น อีกทฤษฎีหนึ่งเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องวันศุกร์ที่ สิบสาม คือ วันที่พระเจ้าฟิลิปที่สี่ของประเทศฝรั่งเศส ได้ทำการจับกลุ่มพวกอัศวินเทมพลาชาวฝรั่งเศสจำนวนนับร้อยคน เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด และอัศวินเหล่านั้นได้ถูกนำตัวไปทรมานและสังหาร เพราะต้องการเอาทรัพย์สินของอัศวินนั่นเอง ความเชื่อเรื่องศุกร์ที่ สิบสาม แพร่หลายมาถึงฝั่งเอเชีย และบริเวณเอเชียอาคเนย์ ซึ่งรวมถึงประเทศไทย ที่มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่มีความเชื่อเรื่องของศุกร์ที่ สิบสาม และท่านผู้ฟังล่ะคะ มีความเชื่อเรื่องศุกร์ที่ สิบสาม มากน้อยเพียงใด คอมเมนต์มาบอกแอดได้นะคะ สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ